ราศีธนูสัปดาห์นี้นะครับ การงานจากไพ่ได้ไพ่เป็น The Justice นะครับ แสดงถึงความยุติธรรม จึงสามารถตีไพ่ได้ว่า พยายามทำอะไรขอให้เน้นความถูกต้องเป็นหลักนะครับ เพราะถ้าทำอะไรไม่ถูก มีโอกาสเกิดปัญหาแน่ เพราะมีคนคอยจ้องจับผิดอยู่ครับ ใบต่อมาคือการเงินจากหน้าไพ่อย่างแรกที่เห็นคือถือดาบสองเล่ม แสดงว่ารายจ่ายหนักมากๆ เหมือนกับที่แบกดาบอยู่ด้วยมือทั้งสองข้างนะครับ อีกอย่างคือคนในไพ่ปิดตา แสดงว่ายังมีรายจ่ายที่มองไม่เห็นอีกเยอะ หมุนหนักแน่ๆครับ เรื่องสุดท้ายคือความรัก จากไพ่แสดงถึงคนกำลังพายเรือ โดยมีดาบปักไว้อยู่เต็มลำเรือเลย ตีความได้ว่าความรักเบื่อหน่ายกับปัญหาเดิมๆ จนอยากหนีไปไกลๆ แต่ไม่ว่าจะหนีไปไหนนะครับ ก็ยังเก็บเอาปัญหาตามติดอยู่ในใจตลอดครับ